ไปไหนนะลูก โอเค
ไม่เฟี้ยงเลยเหรอ
ตั้งถาพิษมานะ
ไม่เคยเลยแม่มันขี้หมู เฮ้ย แม่มันเขาชี้อะไรเหรอ
อะไรนะ
แม่เขาชี้อะไรเหรอ
เขาผสมหมูลูก
โอ้ย มันเขาทำอะไรอ่ะ แม่ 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 มันทำอะไรอ่ะ ไอ้ขี้แตะไอ้ แม่หนูก็พูดภาษา แม่มันเชื่องเลย แม่แม่แม่มันเชื่องเลย แม่ ใจนะ แม่มันต้องเข้าใจนะ แม่น่ะกลัวหมูได้ ว่ามันไปโดนอะไรมาแม่ มันเข้าไปโดนอะไรมา แม่เขาฉีดยาหมูกันเนาะ แม่มุดทำอะไร แม่มันรู้แม่มันก็
ลูกดึงให้ออกได้ไหม ลูกดึงออกให้หน่อยได้ไหม ลูกดึงอันนี้ออกได้ไหม เออ อย่าเข้ามาลูก <laughs> ไม่ต้องเข้าแล้ว เดี๋ยวแม่ทำเองนะ โอเคไหม
แม่ มันไปโดนอะไรมา
เขาผสมหมูลูก เขาฉีดยาเข้าตูดหมู แน่เลย วู้
กินนมอ่ะ แม่กินนมตัวน่ะ เดี๋ยวพ่อคอยยาว เดี๋ยวพ่อคอยยาว แม่มุดทำอะไร แม่หนาวมาก็ไม่มี กลัว กลัวมั้ง แม่กลัวไหม เฮ้ย
อ้าว แม่ก็กลัวหมู
น้องกลัว น้องหนาวตกใจเหมือนกัน แม่ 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 น้องหนาวตกใจหมูมาก
แม่ก็ตกใจหมูมากนะ มันจะกัดแม่ปะวะ
ไม่กัด ไม่กัดได้
ไม่กัดได้
แม่ นั่นมันเป็นแผล แม่ นั่นมันเป็นแผล
อย่าไปดึงนี่
แม่ มันตัวรู้มันจะกินเรามา ตัวรู้มันตามมา แม่ เราไปเข้าบ้านก่อน
อันนี้ จ้า น้องไปแล้วลูก ไปแล้ว